สวัสดีครับหยงไทย tattoo นะครับผมวันนี้ก็จะมาอธิบายบอกวิธีการรักษาแผล สัก นะครับหรือว่ารอยสักหลังที่สักเสร็จแล้วควรดูแลยังไงมั่งนะครับผมมีคลิปที่ทำไปอยู่ช่องหนึ่งแล้วช่องหยงไทย tattoo มันจะมีแบบมีพวกข้อห้ามอะไรมั่งอย่างเงี้ยแต่ ที่ไปฟังมาก็ ไปย้อนฟังดูก็รู้สึกว่ารายละเอียดจะไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่ ก็เลยว่าจะมาทำคลิปนี้เพื่อที่จะให้อธิบายให้ละเอียดกว่านั้นก็คือ พอสักเสร็จแล้วหนึ่งเลยนะครับพอสักเสร็จแล้วช่างก็จะมีพันแรปพลาสติกให้นะครับ ทายาทาวาสลีนอะไรให้แต่พอกลับถึงบ้านแล้วปุ๊บ คุณก็นำแผ่นตัวนี้ออกถ้าสมมติว่าใครที่ยังไม่ได้กลับบ้านหรือไม่ได้ไปหรือว่าต้องไปไหนต่ออะไรเงี้ยก็ควรระวังไม่ให้ตัวแรปเนี่ยมันอยู่นานเกินไปนะครับผมไม่งั้นมันจะทำให้แบบ มันเปื่อยมันเน่าได้ ถ้าจะคิดเป็นตามหลักๆก็คือว่า ปกติก็ประมาณ3วันที่ไม่แต่ไม่ใช่ว่าแรปไว้3วันนะ ก็คือว่าเราควรห่ออย่างเงี้ยไว้3วันก็คือว่าแต่ว่า ต้องเปลี่ยนตลอดต้องเปลี่ยนทุกๆ2ชั่วโมงถึง3ชั่วโมงมันแล้วแต่ว่าใครทำงานอะไรอย่างเช่นว่า เราทำงานอยู่ในบริษัทอย่างเงี้ยอยู่ในห้องแอร์อย่างเงี้ยมันก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปเปลี่ยนอะไรบ่อยหรือว่าไปแรปไว้มันก็อันนี้ไม่จำเป็นหรอกแต่ถ้าคนที่ว่าทำงานอยู่ข้างนอกอะไรเงี้ยแบบบางคนนี่ก่อสร้างนี่คนหลีกเลี่ยงเลยนะครับก็น่าทางที่ดีก็ควรจะคุมไว้หรือว่าหยุดงานดีกว่านะครับถึงจะสัก เช่นคนที่แบบทำงานแล้วมันจะมีสกปรกเข้ามาหาตัวเราได้มาโดนแผลเราได้มีฝุ่นมีอะไรอย่างเงี้ยอย่างเช่นทำงานในครัวงานเป็นช่าง อย่างนี้นะครับอันนี้ก็คือควรจะระวังเยอะมากกว่าหน่อยเพราะว่า อย่างในครัวเงี้ยมันอาจจะโดนน้ำมันอะไรได้เป็นช่างก็สกปรกมันก็อยู่แล้วนะครับก็คือว่าเราต้องแรปไว้ แล้วห้ามเกินเอาแบบว่าห้ามเกิน 2-3 ชั่วโมงอ่ะ เป็นไปได้ก็ เปลี่ยนทุกชั่วโมงก็ดีแต่ในช่วงขณะที่เปลี่ยนนะครับผมก็คือว่า ต้องเว้นระยะหน่อยก็คือพอเราเอาออกปุ๊บเราแกะออกเราทำความสะอาดใช่ไหมครับ เราทำความสะอาดแต่ไม่ใช้สบู่นะ ห้ามใช้สบู่ใช้น้ำเปล่าทำความสะอาดนะครับผมใครจะบอกว่าใช้น้ำกงน้ำเกลืออะไรเงี้ยไม่จำเป็นหรอกครับคือคนเราก็อาบน้ำกับน้ำเปล่าอยู่แล้วก็น้ำเปล่าที่เราอาบนี่แหละครับแต่ว่าไม่ใช่ไปเอาน้ำในคลองอะไรมาอาบนะ มันน้ำทะเลนี่ลงไม่ได้นะครับก็คือล้างให้สะอาดแล้วก็เช็ดให้แห้งพอเวลาเราเช็ดเนี่ยใช้กระดาษแบบว่า เป็นกระดาษแบบกระดาษหนานะครับกระดาษแผ่นใหญ่อย่างเงี้ย ไม่ใช่กระดาษทิชชู่ที่มันจะหลุดเป็นขุยเป็นขุยติดกับผิวหนังเรานั้นอันนั้นเดี๋ยวก็ไปแกะเดี๋ยวก็ลำบากอีก ก็ใช้กระดาษแบบนี้ หลังจากเช็ดล้างเสร็จแล้วปุ๊บ ไม่ใช้สบู่ย้ำนะครับไม่ใช้สบู่ใช้น้ำเปล่านี่แหละครับ แล้วก็ซับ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 เอาอย่างนี้พอซับเสร็จปุ๊บเราก็จะปล่อยให้มันแห้งหน่อย เราก็จะปล่อยทิ้งไว้ประมาณสัก1 นาทีอย่างเงี้ยนะครับผม อันนี้คือ1เลย 2ใช้ยาอะไรนะครับ ใช้ยาอะไรทา ก็ เมืองไทยมันก็จะมียาบีเพนเทนขายนะครับผมในร้านขายยาหรือว่าในเซเว่นอย่างเงี้ยมันจะมีขายให้ทายังไงบางคนอ่ะ จะทาแบบทาเยอะมากนะครับทาเยอะมากทาหนาๆเลยทาหนาๆเลยเพราะคิดว่ายิ่งทาเยอะแล้วมันจะช่วยได้ดีแต่มันเป็นความเชื่อที่ผิดอีกนะครับผม การที่เราทาเยอะเนี่ยมันไม่ได้ช่วยอะไรให้ได้เยอะเลย มิหนำซ้ำมันทำให้ แผลเราไม่ระบายอากาศด้วย ว่ามันจะหนาเกินมันแล้วก็ข้อเสียมันอีกข้อหนึ่งก็คือว่ามันเปลืองครับผมแต่ว่าข้อดีมันอะ ไม่มีแน่นอนถ้าเกิดว่าคุณทาเยอะอย่างนั้นอะ เพราะว่าทาเนี่ยคือทาบางๆนะครับผมทาบางๆลงในตรงที่บริเวณที่เราสักมา ทาบางๆถามว่า ทา กี่ครั้งต่อวัน กี่ครั้งต่อวันอันนี้ไม่รู้เหมือนกันอันนี้กรณีนี้มันต้องดูแล้วแต่สถานการณ์อย่างเช่นเราไม่ได้ขยับตัวมากเราแบบอยู่ในบ้านอยู่บ้านพักผ่อนหรือว่าอะไรเงี้ย มันก็จะทาแบบไม่ค่อยบ่อยเท่าไหร่แต่ถ้าเราอยู่ข้างนอกเราทำงานเราอะไรเงี้ยมันก็ต้องดูแลเราก็ต้องสมมุติว่าอันนี้สมมุติว่าสักมาตรงนี้ใช่ไหมครับเนี่ยเราก็จะสังเกตยังไงว่า ครีมมันแบบเริ่มจางๆหายๆไปแล้วหรือว่ามันเริ่มเลอะๆมีน้ำเหลืองน้ำหนองไม่ใช่น้ำหนอง <laughs> น้ำเหลืองอะไรออกมาแล้วเนี่ยเราสมมุติตรงนี้เป็นรอยสักเราก็แตะๆดูตรงนี้เราอย่าไปแตะตรงรอยสักนะครับแต่แตะดูรอบๆข้างว่ามันเป็นยังไงมันเริ่มจางๆหายๆไปแล้วเราก็ต้องล้างก่อนนะครับ ต้องล้างรอยสักก่อนแล้วเราค่อยทาครีมลงนะครับ อย่างอยู่เยอรมันเนี่ยมันจะมีครีมอันนี้ คือเป็น Pegasus Tattoo Cream นะครับผมเป็นตัวม้า Pegasus นะครับ อันนี้ก็จะเป็นที่อยู่ที่นี่ก็ใช้กันตัวนี้ แล้วก็มีตัวหนึ่งก็ Standard ก็คือ Bepanthen นะครับผม ทาต้องทากี่วัน กี่วันในนี้ก็บอกไม่ได้เหมือนกันแต่ละคนไม่เหมือนกันบางคน5วันแผลก็ลอกแล้วแผลก็หายแล้ว นะครับ แล้วก็บางคนก็แต่ส่วนใหญ่ๆก็ ประมาณอาทิตย์หนึ่ง นะบางคนก็จะนานหน่อยมันขึ้นอยู่กับจุดตำแหน่งที่เราสักด้วยนะครับอย่างเราสักตรงนิ้วตรงมือหลังมืออะไรเงี้ยมันก็จะหายากหน่อยแต่ก็อย่างที่บอกไปมันแล้วแต่คนนะครับก็คือว่าใคร แผลหายเร็วหน่อยก็เร็ว คันไหนช้าก็ช้าหน่อยแต่หลักๆก็อยู่ประมาณสัก1อาทิตย์เนี่ย ก็อย่างที่บอกไปนะครับว่า ทาวันละกี่รอบทากี่วันอันนี้ไม่รู้มันแล้วแต่สถานการณ์เลยนะครับก็คือต้องสังเกตเองว่า เฮ้ย เหมือนกินข้าวอ่ะ ก็เราหิวตอนนี้ก็กินอะไรเงี้ยพอเริ่มหิวก็กินก็เหมือนตัวยานี่ก็เหมือนกันพอมันเริ่มหมดจางๆแล้วเรารู้สึกว่าหรือว่าเราคิดว่า2ชั่วโมง3ชั่วโมง4ชั่วโมงแล้วเราก็ลาอันนี้ก็โอเคเลยนะครับ ข้อต่อไปก็คือข้อที่3นะครับผมข้อที่3ว่า ห้าม อะไรมั่ง นะครับสิ่งที่ห้ามจริงๆเลยก็เดี๋ยวผมจะเริ่มจาก ห้ามออกกำลังกายนะครับผมห้ามออกกำลังกายที่มีเหงื่อมีอะไรเงี้ยออกกำลังกายมันก็1ก็คือเหงื่อและ2ก็คือการแบบ เขาเรียกว่าอะไร การตึงของผิวหนังอย่างเงี้ยบางทีเราสักตรงนี้ใช่ไหม แล้วเราขยับไปขยับมาอย่างเงี้ยมันจะมีสิทธิ์ที่มันแผลเราจะแตกได้นะครับ ควรหลีกเลี่ยงไว้ก่อนครับผม ทั้งเหงื่อทั้งการ แตกของผิวหนัง ไม่แน่จะเกิดอุบัติเหตุที่ว่าอย่างเช่นว่าเราไปออกกำลังกายอยู่ในยิมอะไรเงี้ย อาจจะเป็นอุบัติเหตุเราหกล้มไปแล้วไปโดนแผลที่เราสักมาอย่างเงี้ย มันก็คือที่สักมานั่นก็คือเสียไปเลยนะครับแล้วผิวหนังเราซื้อใหม่ไม่ได้ต่อไปก็คือมีห้ามอาบแดด ห้าม ลงน้ำทะเลห้ามแช่อ่าง นะครับผม ก็อาบน้ำได้ปกติครับใครจะบอกว่าสักลายมาแล้วห้ามโดนน้ำมันเป็นไปไม่ได้ครับมันต้องทำความสะอาดครับผมอย่าไปเชื่ออะไรแบบผิดๆอย่างนี้นะครับแล้วก็มีห้ามโดนน้ำหอม ห้ามโดนแอลกอฮอล์ไม่ใช่ว่าดื่มนะไอตัวนั้นนะไอตัวนั้นก็ด้วยแหละแต่ว่าห้ามไปโดนไอพวกที่ว่าเจลล้างมือยิ่งช่วงนี้ มันมีโควิดใช่ไหมก็คือว่ามือล้างอะไรเงี้ย แล้วเวลาเราจะมาจับแผลของเราเนี่ยเราควรไปล้างมือด้วยน้ำสะอาดอีกรอบหนึ่งดีกว่าที่จะมาทาแผลสักของเรานะครับเพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยมันจะทำให้มันจะกัดให้สีมันออกไปเลยนะครับแล้วมันก็แสบๆอันนี้ถ้าเป็นแผลแบบปกติอะไรเงี้ยมันเขาใช้อันนี้ล้างเนี่ยมันปกติแล้วแต่ว่าแผลสักนี้ไม่ควรโดนพวกแอลกอฮอล์นะครับผมแอลกอฮอล์เจลล้างมืออะไรเงี้ย นะก็ ห้ามโดนแดดก็ ไม่น่าจะมีใครไปอาบแดดหรอกเพราะว่าคนไทยก็ไม่ชอบแดดอยู่แล้วอันนี้ก็จะเป็นกรณีพวกฝรั่งอะไรเงี้ยแต่สมมติใครจะไปเที่ยวทะเลอะไรเงี้ยก็ควรคุมไว้ปกคลุมไว้บังไว้ดีกว่านะครับผม ส่วนข้อต่อไปนะครับห้ามกินอะไรมั่ง เรากินได้ทุกอย่างเลยครับผมอย่าไปเชื่อไอ้คนที่บอกว่าห้ามกินของหมักของดองของนู่นของนี่นะครับคือ ความเชื่อเนี่ยผมก็เคยเชื่อตอนที่ผมอยู่เมืองไทยนะครับ ตอนเด็กๆเลยแหละก็ได้ยินมาตลอดว่าเฮ้ยสักมาเสร็จแล้วห้ามกินของหมักของดอง บางคนก็มีขนาดขั้นห้ามกินบวบห้ามกินนู่นห้ามกินนี่คือเอาตรงๆเลยนะไข่ก็กินได้กินได้หมดทุกอย่างเลย ผมมาอยู่เยอรมันเนี่ยผมไปสักที่เยอรมันครั้งแรกนะ ผมไปสัก กับช่างเยอรมัน เสร็จปุ๊บผมก็ถามว่าเฮ้ยแล้วผมต้องห้ามกินอะไรมั่งเขาบอกว่าห้ามกินอะไร เขาก็ทำหน้าแบบงงๆบอกก็กินได้ทุกอย่าง กินได้ทุกอย่างเลยบอกเธอห้ามอะไรเอ้าผมก็บอกไปว่าเนี่ยก็ความเชื่อของคนไทยเราเนี่ยคนที่อยู่เมืองไทยเนี่ยเวลาเขาสักเสร็จเขาบอกห้ามกินของหมักของดองปลาลงปลาร้านู่นนี่นั่น ห้ามกินไข่เดี๋ยวแผลบวมแผลเน่าแผลอะไรไม่มีนะครับคือจะกินอะไรก็กินนะครับผม แต่ไอ้ส่วนที่ไอ้เรื่องที่มันคันเนี่ยมันคันอยู่แล้วครับยังไงมันก็คันเพราะว่ามันรักษาผิวเราอ่ะมัน สมานแผลใหม่ มันก็คันอยู่แล้วอย่าไปเกามันแค่นั้นเองครับห้ามเกาเลยครับ เกาไม่ได้ เพราะถ้าเราเกานี่ก็คือหลุดเลยครับ ดีที่สุดทายาแล้วก็ไม่ใช่ว่าเอา พอเวลาคันๆน่ะเอาครีมไปถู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 อะไรเงี้ย ถ้าเราคันเนี่ยเราก็เอามือแบบเอามือตบๆหน่อยๆนึงอย่างเงี้ยก็โอเคละแต่อย่าไปตบแรงมากนะทางที่ดีที่สุดไม่ต้องไปทำอะไรกับมันอ่ะ คันก็ทาครีมเอาแค่นั้นเอง กินได้ทุกอย่างนะไม่ต้องไปเชื่อ ไอ้ ที่เขาบอกกันเพราะว่าอันน่าจะมีแค่ประเทศเดียวแหละประเทศเรานี่แหละที่ว่า สักแล้วห้ามกินนู่นกินนี่ คือ ทั้งโลกเขาก็สักเขาก็กินได้กันหมดอ่ะ อันนี้ไม่ได้ลบหลู่ไม่ได้อะไรนะแต่คือว่าเอาเราพูดตามความหลักความเป็นจริงอ่ะก็ อย่างบางคนเนี่ยโอ้โหเป็นแฟนเลยส้มตำปูปลาร้าอย่างเงี้ย แล้วสักเสร็จแล้วก็อยากไปกินเพื่อนๆเขากินกันไอ้นี่ก็นั่งไม่รู้จะกินอะไรมันจะกินอะไรได้ถ้าห้ามกินของหมักของดองอ่ะน้ำปลาก็มีเกือบทุกเมนูอยู่แล้วอ่ะมันก็ใส่น้ำปลาอย่างเงี้ยมันก็ของหมักของดองเหมือนกันอ่ะ ถ้าคิดตามหลักความเป็นจริงนะ กินได้หมดเลยครับ ส่วนแอลกอฮอล์คือใครจะดื่มก็ดื่มนะครับ ใครไม่ดื่มก็ดีกว่า เพราะว่าอะไรไอ้ตัวแอลกอฮอล์เนี่ยมัน ผมสังเกตมันอยู่ที่ ตัวบุคคลมากกว่า มันอยู่ที่บางคนมากกว่า ผมว่าหลักๆเลยว่าทำไมที่ห้ามดื่มแอลกอฮอล์ก็คือว่าพอเราเมาแล้วเราจะไม่รู้เรื่องไง พอเราเมาแล้วเราจะไม่รู้เรื่องบางทีเราก็เผลอเราก็ลืมเราก็ดื่มไปดื่มเหล้าดื่มอะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้ใส่ใจรอยสักมันอยู่แล้ว ว่าเราไปดื่มเราไปเที่ยวเราดื่มไม่มีหรอกใครไปนั่งดื่ม1 ชั่วโมงเงี้ยบางทีก็ดื่มไปก็ติดลมไปมันก็ไม่มีเวลารักษาหรือว่าทำความสะอาดแผล บางทีอาจจะไปกับเพื่อนๆอย่างเงี้ยเดี๋ยวคนนั้นก็มาจับคนนี้ก็มาจับอีกคนนึงก็ตบมั่งโดยบังเอิญหรือว่าไม่บังเอิญหรือว่ายังไง เมาก็ไปกระแทกนู่นกระแทกนี้มั่งมันก็จะทำให้แผลเราอ่ะมันระบมได้นะครับ ส่วน นั่งดื่มกินอยู่ที่บ้านเนี่ยมันไม่มีปัญหาหรอกแผลมันไม่ได้เน่ามันไม่ได้อะไรหรอก ส่วนที่ว่าเลือดมันจะออกเยอะกว่าหน่อยมันก็อยู่ที่คนอีก บางคนมันดื่มกาแฟมันก็ออกเยอะแล้ว บางคนดื่มกระทิงแดงก็ออก มันก็คล้ายๆกันเหมือนกันแต่ดีที่สุดก็ควรหลีกเลี่ยงนะครับ ก็คือว่าอย่างที่บอกไปนั่นแหละ มันอาจจะไปโดนเรื่องอื่นๆมากกว่าไอ้ตัวแอลกอฮอล์เนี่ยไม่สำคัญเท่าไหร่นะ โอเคนะครับผม ว่าไม่น่าจะลืมอะไรแล้วนะถ้าเกิดว่าลืมอะไรก็ช่วยคอมเมนต์ บอกได้เลยนะครับว่ามีคำถามอะไรที่อยากรู้อยากอะไรเงี้ยคือผมก็ไม่ใช่ว่าช่างเป็นแบบ โอ้โหโปรระดับโปรอะไรเงี้ยหรอก ก็คือแต่ว่าผม ว่าผมแบบสังเกตผมก็สังเกตทุกอย่างผมก็ตั้งคำถามกับตัวเองตลอดว่า ทำไมอย่างงู้นทำไมอย่างนี้ทำไมอย่างนั้นทำไมอย่างนี้ ก็ถ้าเกิดว่าฟังดูแล้วก็น่าจะเข้าใจความหมายของผมนะครับผม โอเคครับสำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้แหละครับถ้าลืมอะไรก็คอมเมนต์บอก ใต้คลิปได้เลยนะครับผมอยากให้ผมทำคลิปอะไรหรือว่ามีคำถามอะไร นะครับเดี๋ยวผมจะมาทำให้ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับกดติดตามด้วยสวัสดีครับ